สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผม Junxz49 กับพอสนะครับ วันนี้จะมาทำสูตรผ่าน nightmare 100%
อาจจะไม่100ก็ได้นะจู
อาจจะตุย
เออเพราะว่า บางคน เพราะว่า
แต่เรามี UTC นะ UTC อัปเกรด
แล้วผมก็มีไททันคอป
และพอสก็จะเติมไปด้านดิวด้วยครับ
แต่ตอนนี้มีการ์ด Robux อยู่นะครับแต่
พอสมันหลุดไปอ่ะ
ไม่เป็นไร ไป
โอ้ เออ มันหลุดไปแล้วมันจะทำยังไง
ไม่ต้องให้แม่บอกสิลูก
ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะคะว่าผมมีกีเลเซอร์
ใช่พอสมีกีเลเซอร์
ทุกคนน่าจะรู้แล้ว
แต่ผมไม่มี แต่ผมมี UTC ที่แบบตัวตึง
เติมที่จุนได้เดี๋ยวแต่จุนบอกว่าไม่ต้อง
อะไรนะพอส
ตอนนั้นเราบอกว่าเดี๋ยวเราเติมให้แต่จุนบอกว่าไม่เอาเราจำได้
ยังเออ ใช่ใช่ คือตอนนั้นผมแย่มาก ผมไม่เอาตัวดี
จุนเกรงใจ
ดุดันไม่เกใจใคร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอลอเอฟดับเดียบเนียมเนียมเนียม ตอนนี้เราก็น่าจะ easy นิดหน่อยชื่อ อาจจะได้ยินเสียงรบกวนจาก คนไม่ดีนะครับ ตอนนี้เราอาจจะไม่ค่อย easy มาก
ผมขอเปลี่ยนที่วางนะทุกคน
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
skip เลยเหรอ
คลิปเลย ตอนนี้เราไม่ค่อย easy เพราะว่า Dual Claw มัน
ผมไม่ชอบ Dual Claw มันน่ากลัว skip ก่อน
Easy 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 พอ skip เลย skip เลย ดี
เอออัปเกรดได้แล้ว
แล้วเราอัปเกรดขั้น4เรียบร้อย ผมวางตัวฟาร์มเงินหนึ่งตัวไปก่อน แล้วค่อยจะวาง UTC ผมจะวาง UTC อย่างเดียว
พี่ต่อเล่นเป็นด้วย
แล้วเซ็ตผมมันกาก
จุนที่ต่อเล่น Blox Fruits เป็นเราเพิ่งรู้
เอาจริงเหรอ
จริง
คิดโตะเขาเป็นโกที่เหมือนโอนาน่ามากเลยนะครับ เขาอยู่ห้องผม แล้วเขาเป็นคนดี แต่เขาน่าจะไม่ได้ออกคลิปเพราะเขาบอกว่าไม่ชอบ Skibidi แต่เขาเป็นคนดีเพราะเขาอะ save โกได้แบบโอนาน่า
ไม่ใช่ คือเขาไม่สามารถเล่น Roblox ได้เพราะว่า
พ่อแม่เขาไม่ให้เล่นเหรอ
ไม่ใช่ เออคอมเขาพังนะคะทุกคน
เอาคิโตะมีคอมอ่ะ
ใช่
What โกงไปแล้ว ดีมากพอด
เอาเพิ่มไปหน่อยจะได้รีบไหลลง
Easy at loop and yes sure at loop and
อ่ะต้อง
ตอนนี้น่าจะ easy มากแล้วนะครับ ถ้าบอสมันไม่หลุด
วางพัมกินก่อนผมวางพัมกิน ตัวที่หาไม่ได้แล้ว
ตัวนี้ trade แบบต้องใช้ mythic 2ตัวนะครับ ตัวนี้ ตัวที่หายากมาก
แต่ผมไม่เทรดหรอกมันราคาสูงเกิน ผมจะเก็บเอาไว้จนกว่า มันจะถึง
อีเวนต์ อีกรอบเหรอ
ใช่ แล้วเราก็จะสุด
What พอจะสดเหรอ Ad loop น่าจะ easy นะ wave 8
มันยากมากเลยแปด
Skibidi toilet ดอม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  yes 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 ดอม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 
คือ nightmare นะ nightmare ผมผ่านคนเดียวได้อยู่นะ
พอ ด wave 25ผักคิดนะ ดอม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  yes
Yes yes
ตัวนี้โดนดอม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  yes Skibidi toilet บรือดอม เดี๋ยวเราจะวาง UTC ไว้ตรงนี้
UTC เทพหรือไม่เทพ
เทพดิ
จึงกับ UTC ใครเทพกว่ากัน
UTC แบบ
โอ้
มาเลย มาเลย
หมายถึงร่างไม่อัปเกรดนะ
เออร่างไม่อัปเกรดอย่างเทพกว่าเรา เพราะเรากากมากเลยเราก็โง่มาก เฮ้เฮ้
จนมี UTC เยอะ
เราผมมี UTC ที่ไม่ค่อย ที่ยังอัปเกรดไม่ตันเหลือขั้นเดียวก็จะตันนะ เพราะว่าผม
อันนี้อันยังไม่ของ
โอ้น่าจะไม่ไหวพอสน่าจะไม่ไหว น่าจะไม่ไหว
ถ้ามันหลุดออกจากวงจีนคือน่าจะไม่ไหวชัวร์ชัวร์
โอ้ไม่ พอสเอาให้ได้ เอาให้ชนะ เอาให้ชนะ ดีฮันเตอร์เลย เอียลูก
ระวัง hunter มาช่วย damage หน่อย hunter damage แรงใช้ได้
อย่า skip เยอะได้ไหม เพราะว่า UTC damage แค่500แต่ cooldown อย่างเร็ว ทุกคน
กา
ชูมาเซีย
เดี๋ยวเราจะวางฮูโดพอเราวางในห้างของได้
น่าจะ easy แต่ไม่ easy เพราะว่า ตอนนี้มันเริ่มหลุดแหละ
ซึ่ง skip หน่อยเราจะวางให้ห้างของ
โอเคดีเลย
เอาฮูโดเลยไหม
สวาด่วนดี ดีมาก ดีจัด โอเค ตอนนี้น่าจะ easy แล้ว
เราไม่ชอบเวลาสวาฮูโดอ่ะสีหน้าจอสีหน้าจอ
เออ มันจืดมาก
มันจืดชื่อเหมือนความรักของคุณ
โอ้ยเมื่อไหร่วงจะมาใหม่เนี่ย อยากให้วงปืนมาแล้ว
อยากให้ไททัน เออเขาอยากให้ไททันคอกมันอัปเกรดแล้วแบบโหดๆเลยอะ
เออแบบ one shot จีเลียม
แบบ one shot แบบ แต่แบบ two shot แบบ two shot ไอ้พวกที่กาก
ไม่ one shot ดี damage ถึง100,000 ทุกคนครับ
วัน
ผมมีข่าวดี ผมน่าจะสร้างเกมเสร็จปีหน้า แต่ผมยังไม่มีคอมนะ อาจจะนะ อาจจะ อาจจะ อาจจะ
แต่ตอนนี้ผมท้องร้อง
จอกจอก
ท้องร้องจบจบ ท้องร้องท้องห้อง
บอส easy easy ไททันคาเมล่าแบบ ดอม yes yes เฮ้ยพอดอย่าเดี๋ยวโดนแบน
ป่ามาทำเสียงแอบชิว
เราอาจจะได้ยินเสียงเปียโนนะ หรือว่าไม่ได้ยินไม่รู้
ทำไมเสียง
โอเค ผมจะอยู่กับแมวสองคน นะ
เมี่ยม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 
แมวผมมันดื้อมากเลย แบบซนเกินอ่ะ กัดจนผมเลือดไหลไปหมดอะแบบไม่เหลือ
จะเรียกเมี่ยมหน่อย
เมียม เมียม มันไม่สนใจนะทุกคน แล้วแมวผมมันก็เทพมากเลย
มันสวาฮุโดะได้ไหมล่ะ
ได้ มันแบบใช้ท่า ulti เปิดท่ากัดแบบเละเป็นโจ๊กอะ
โจ๊กอะ
โหดจริงแมว พอดรู้ไหม Titan Drill DPS น้อยกว่าไอ Titan Clock ต้อง15,000เอ้ย25,000แบบคืออะไร
ไททันดิวไททันดิวไหนอัปเกรดไหม
ไม่อัปเกรดดิ
โอ้ก็คิดว่าอัปเกรด
ถ้าอัปเกรดบ้ามากเลยนะ
แบบ
ยี่
แล้วแบบ
แมวผมมันแบบมันซนดีดี มาแล้ว เดี๋ยวเราอัปเดตเรื่องแมวผม ว่ามันเป็นไงบ้าง เพราะมันโง่มาก ถ้าผมเผลอ sell UTC นะ ตอนนี้คือตุยหมด
ถ้าเราเผลอ sell Titan Clock ด้วย
เออ แย่เลย
UTC ก็ช่วยได้นะแต่มัน
ไม่เท่า Titan Clock
เพราะว่า Titan Clock damage แรงกว่า
สวารุโดะได้ด้วย อะไรอะตัวอะไร ตอนนี้เรามีวงสองวงนะทุกคน แล้ว wave 25เราจะพักคลิป หวังว่าจะอัปเกรด UTC ตัน
UPC
เฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยไฟยิงบัสฟอร์มาสวยละ จูนถ้าเงินพออัปเกรด Camerawoman ด้วยนะ
อะไรนะ
ถ้าเงินพออัปเกรดเอลด้วยนะ เรารู้ถึงมันจะกากนะ แต่มันหลับ
เราจะเซลมันทิ้งมันไม่จริง
สวยแล้วจูน
ค่อยอันนี้ก็ได้ น่าจะไหว
ไม่ทันละ สคริปต์
ดีพอด
จูนไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ทันแหละ
มันหลุด ซาวาคุโดะก็น่าจะทันแหละ เราสวาทันแน่นอน
สวาแล้วตีรัวๆขอให้อัปเกรดได้ก่อนก็พอ เงินมันจะพออยู่แล้ว แคททอยเลยทุกคนฝากติดตามช่องทีวีแมวนะ
แม่เป็นช่องดี ช่องก๊อฟนะ
มันเขาเล่นฮักกี้ด้วยนะทุกคนเล่นจนไม่เจออะไร
ทุกคนไม่ใช่ช่องก๊อฟที่เป็นสีม่วงนะคะเป็นช่องที่เป็นสีเขียวอาจจะผู้ติดตามน้อยหน่อยก็เลยไม่เห็น
ไม่72 74แล้วเยอะนะ
เรารู้ว่า
และ popular เขาก็คือ13,000คือเยอะกว่าผมอะ
popular คืออะไรอ่ะ
คนดูเยอะสุดเนี่ย Titan Camera เร็ว
นะ
ทำอะไรหน่อยได้ไหม อย่า skip เด็ดขาด ถ้ามอนหมดแล้วก็ค่อย โอเคกลับดี จีจี จิเลตคาปิโอ รีบตีรีบตีด่วนเลยด่วนเลย UFO อีกโอ้ ไม่อย่าหลับ
งงไททัน เราจะทำเราจะกดเลยนะ
เออดี
มันดีมาก
คงจะทัน ทัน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 อยู่เอาเรื่อง โหดจริง UTC
เป็นไง เป็นไง คุ้มค่าเปล่า
คุ้มเลย แล้ว UFO อ่ะ UFO ตุยแล้วเหรอ
เยอะโพแตก
ดีเลย เอเลตคาเปีย
แต่ผมก็ทำ ทันที่ยาก
โอ้ไม่ ไอ้นี่ อยากได้ค้อนอะอยากได้ค้อนมาฟาด
เออเราอยากเห็นค้อนอะเราอยากเห็น
อยากเห็นค้อนมาตีจีเหลี่ยม
เออแล้วหัวจะแตก
หัวมันจะได้เหลี่ยมกว่าเดิม
เฮ้ยเฮ้ย ไปนะ ชื่ออะไรปิงฟ้าปิงย่าง
Easy เลย จิเลตคาเปียโนเบลโอเมนอม
ไป
อามี
โอ๊ยทำไมมีแต่มอนที่แบบกากๆมา
เออจริงน้องแอนนี่มอมวีเลต just spin แล้วอาจจะต่อ part 2ของอันนี้ก็ได้
ใช่ อีกไม่นานเดี๋ยว
เราจะเขียนว่า part 14วงเล็บ part 2
อืม
คนดูอาจจะงง ขออธิบายว่ามันคืออันนี้จะมีต่อ part 2แต่ตำแหน่งอาจจะไม่ได้วางเหมือนเดิมนะ
ใช่เออ
น่าจะกลับไปวางแผนใหม่เลยฮิฮิ ทำให้มันเร็ว ยี่วง AOE มาแล้ว ชิเลนเดคาเปีย
แต่เราจะเอาแต่เราจะเอา
เราจะเอาค้อนอย่างเดียว
ว่า เอาค้อนให้ได้
ใครกล้ามากได้โดนไททัน
โอ้ยจุนหมื่นเลยนะเป็น 12,000 วะ
หลักหมื่นโอไม่นั่นหลับ
แต่ของเรา20,000
โอ้ไม่ไม่ไม่
12,000ไอ้ 20,000 อะไรล่ะ 12,000
โอ้ไม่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  รีบตื่น
อุ้ยกันไหน้
เอ ย กันไม่ได้เลยเหรอ เอาไฟละลายไปหน่อย
สว่างไม่ได้
พอกดได้ไหมสวารูโดอะ
ไม่ได้ไม่ได้จุนไม่พอ
แย่ละ แล้วมันหลับได้อ่ะโอ้ไม่
UFO แตกไป
ดีเลย แค่ UFO ก็พอละ
UFO แตก
เออดีแค่นี้แหละแค่นี้แหละสคิปไป ชิเลน the capiano bless it
มันต้อง slow ไงจุนถึงจะไหวอะ
เราไม่มีตัวสโลว์
แต่เรามี
พอดวางเยอะๆเลย
ไม่ได้จุนไม่ได้
ตอนนี้ไททันคาเมล่ามันโหดแล้ว ดูทีวีดูคลอตาย
มันไม่ค่อยชอบทีวีดูโอคอมัน
มันฆ่าพี่ลักกี้ไม่ดีไม่ดีเลย ผมรออัปเกรด
จุนเราว่าป่านนี้อัปเกรดไม่ทันอย่างแน่นอนไททันคอกเนี่ย
ขอร้องเถอะทัน โอ้พักคลิปนะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาถึง wave 35 และ UTC ตัน1ตัว แล้วก็ขั้น7 2ตัว
ให้ท่านคอกด้วยทุกคน
Easy บะ
You stay alone.
คอก โอเค ตอนนี้ easy มาก easy easy
Bye.
เราอาจจะ easy หน่อยนะ เพราะอัพยังไม่ตัน
Bye.
ทุกคนครับ ตอนนี้เราอาจจะได้ยินเสียงเปียโน เพราะว่าน้องผมดีดนะครับ เราต้อง ฝ่าตรงนี้แบบไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ โอเค หนีมาพ้นแล้วทุกคน เราก็อาจจะได้ยินอีกนิดหน่อยนะทุกคน
ก็ลงไปอยู่ข้างล่าง โอ้ย โอ้ย
อะไรพอด
เป็นล้าน
เป็นล้านแล้วไงครับ easy เป็นล้านแล้วไง easy มากทุกคน จะจบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้ว เป็นล้านแล้วโห โดนค้อนทุบตึงๆ แบบเละวง60 easy โย พอถ่ายรูป UTC ยัง เฮ้ย
ทำเพื่อ ทำเพื่อ
โอ้ไม่นะ
ข้างนอกก็จะลง
แล้วก็เกิดบั๊กด้วย โอ้ไม่ เกิดบั๊กด้วยทุกคน
บักบัก
บั๊กนี้คือบั๊กที่น่าเกลียดที่สุดในโลกนะ มันคือแบบมันน่าเกลียดอะ เนี่ยบั๊กบั๊กทุกคนบั๊ก เนี่ยบั๊ก อยากให้ผู้พัฒนาแก้บั๊กจัง โอ้โห เซลเพื่ออุตส่าห์อัพตัน โอ้โห แย่เลย ชอ toilet easy get as along ผมเกลียดบั๊กอะมันไม่สร้าง damage ด้วยไง แล้วมันก็ทำให้น่าเกลียดอะ UTC อะเออทุกคนต้องระวังเรื่องนี้นะ เวลาจะอัดคลิปอะมันน่าเกลียด
อืม
โดนค้อนทุบ ค้อนทุบทีหนึ่ง damage 50,000เลยเหรอ ไม่ถึง50,000แต่แรงมาก โอ้เฮลละมาโล โอ้ไม่ละ Titan Camera คือปวดหัว คลิปอัปเกรดตัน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 ตีมันตีมันดี โอ้เลือดเป็นล้านแล้วโว้ ไม่เป็นไรมีวงเอลยู ไหวชิว น่าจะไหวแหละทุกคน DPS มันเยอะมาก จะจบแล้ว easy โอเค ตอนนี้ไม่มี part 2ไม่มีต่อ part 2 easy มาก โดนละลายอ่ะ มันโดนละลายเลือดเป็นแบบ
เราเสียวจะแหลกเสียวแหลกที่สุดแล้วตอนนี้
เพราะเขามีปรับแล้วนะ
เออเรารู้แต่มันก็ยังแหลกได้
ปรับ เราปิด health bar บอสขี้เกียจเปิด น่ารำคาญ
เออเสียงยังน่ารำคาญเลย
ไม่เรา เอาจริงนะเราเปิดเสียงเอาไว้ แต่มันไม่เห็น มันไม่ได้ยินเพราะว่าเราปิดเสียงจิเลตคาเปีย ใช่ไหมทุกคน
เราปิดเสียงในเกมได้นะ
เดี๋ยวมัน ติดลิขสิทธิ์นะใช่ไหม เอาตันอีกตัวแล้วครับ
จู นเอที่มันเป็นกล่องของขวัญคืออะไร ที่แบบจิ้ม
กล่องของขวัญ
ตรงรูปฟันเฟืองกล่องของขวัญมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
เออก็งงอยู่นะ
มาอีกตัวมาแล้ว ทุกคนเราอาจจะมี part 2นะ ผมอาจจะเดาผิดไป แต่ว่าเราจะเร่ง speed ให้ได้มากที่สุด จะได้ไม่มีต่อ จบเป็นจูเดสชิเลตคัมดอม โนฮอกาวฮา
ถ้ามันหลุดยังไงเราก็ไหวอยู่เลย เพราะว่ายังมีหลายๆตัวกันอยู่
เราน่าจะซวยนะตอนเนี้ย โอ้โห อย่าบักก็พอ เกลียดบักที่สุดแล้ว ตูมเละเป็นโจ๊กครับ ตูมเละเป็นโจ๊ก กลายเป็น อะไร กลายเป็นส้มตำที่ใช้ค้อนทุบ รอตะเคียนจัน no go no go
ปลาแฮนของมันไม่มีที่คุมเลยอ่ะ
skip ได้ปะ
ได้เลย
โอ้ไม่ กลัว bug เกิน เออ bug ก็ bug วะ bug เลย
เอ้ยชื่อไททันของตัวนี้ยิงปืนเขียวได้
ตัวไหน
ตรงเนี้ยดูมาดูดิ
โอ้มาเลเกอสเกอ ตอนนี้UTC ตัน3ตัว กำลังจะตันอีกตัว ถ้าตัน4ตัวสามารถ auto skip ได้
ไททันของ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ แต่4 4 7 4 8 4 9ห้าม auto เลยต้อง skip แบบอัตโนมือ รีบตี รีบตี ตัว slow มือหนึ่ง เค
โอ้
Toxic Mutant มาละ โอเค ตอนนี้เราไว้ใจแล้ว ไว้ใจไอตัวนี้แล้ว
โอ้มันก็พลังเราอ่ะมันใช้พลังเขา
เออ ไม่ดี คือผมมีสมุดนะ วาดเล่น แต่มันเป็น การ์ตูนนะ แต่ว่าไม่ขายหรอกขี้เกียจ
แต่ปวีแต่เลเขาจะขายเลยทุกคนเลเขาอยาก
ไม่ ตอนนี้เรามีสมุดสร้างเกมนะ ผมกลัวแมวผมวางเพื่อนผมมากเลยอะ มันอยู่ไกลมาก อุ้ย เฮ้ย มาสเกล รีบๆหน่อย จะจบแล้ว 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 โอเค skip ได้ไหม โอ้ ไอแบบเกือบตก อัปเกรดแล้ว โอเค ตันแล้ว ตันแล้ว สี่ตัว สี่ตัวตันแล้วพอด ตันแล้วสี่ตัว Easy ผ่าน nightmare ได้ Yo my god easy มาก ผ่านได้ วางแค่ไททันวัด วางไททันล้วนๆ skip ไปเลย วาง UTC ตัวที่5
ทีก็ต้องวางเป็น เติมฮันเตอร์
เดี๋ยวแค่ตัวที่5พอนะ แค่ตัวที่5เพราะว่าเดี๋ยวอัพไม่ไหวอย่างแน่นอน โอ้ man
ยา skip
ไม่ skip หรอก
ยา
รอตัวอะไรก็ตายก็ได้ โอ้ไม่นะ
เดี๋ยวแน่นอน อย่าให้เรากด ตาม สต็อก
Easy Easy เกินไป bug มา bug เลย จะได้เร็วหน่อย easy พอห้าม skip นะ glitch มา glitch มา Glitch Toilet มา wave นี้ Oh my god ไม่ต้องพูดถึงว่ามันง่ายขนาดไหนทุกคน มันแทบไม่ออกประตูอะ
ประตูมันแทบ
บางตัวก็มาถึงแค่ตรงนี้ Easy ไป ผู้พัฒนาครับ ฝากปรับ nightmare ให้มันยากขึ้น ได้ไหมครับ มันง่ายไป
สัก 2-3สัก5%ก็ยังดีครับคุณ
ง่ายไป Oh my god เอ้ย glitch นี่ไง glitch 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 ตายแล้ว มันเดินช้า มันเดินช้าถ้าโดนตัว slow
ระวังระวังระวังให้ออกไปห้าตัว
ระวัง UTC ไป5ตัว
เท่ากันเลย
แต่อัพยังไม่ตัน1ตัว เวล5เวล5กับเวล5กับเวล7คอกตันเวล6เหรอ
ใช่เวล6เป็นเวล6
โอเค
แต่อัพแพงกว่าแต่อัพ
โอ้ Scientist มาแล้ว อุ้ย
จุนอยาก skip นะห้ามห้ามห้าม
โอเคเราไม่มีหมดสักคิดถ้าพอดพูด
ไม่เอา
Easy
กดค่ะ มั่ว
ถ้า Security Guard ตายขอ skip ได้ปะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่จูนเริ่มยากแล้วบอกเลย
มันไม่หลุดหรอกพอดก็แค่กดสวาลูโด
ให้ scientist เลือดเหลือ1 ล้านก่อนให้ scientist เลือดเหลือล้าน โอเค skip ไป
เคดีเลย บอกเลย nightmare เป็นด่านที่ easy เกิน เอ้า ผมหันมาอีกทีบอลหาย
เออ
Emotional
เอาได้
ทุกคนจะชนะแล้ว อีก wave เดียว
คนให้สติกเกอร์มาโอ้โหลืมแล้วว่ามันเป็นอะไร
Infect ตันและ
จุนลืมเราลืมแล้วว่ามันเคยติดปรสิตเพราะว่ามันแบบหายไปนานแล้ว ถึงเลย
UTC ตัน5ตัว แค่นี้แหละ easy ที่นี้ก็ sell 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 ให้หมด
เราไม่ sell หรอก แต่เราจะ sell hunter นี่แหละ
วางได้ไหม1ตัว อัพไม่ตันหรอก โอเค
ระวัง hunter
ก็ขั้น 5ขึ้นไปมันถึงจะเก่งสำหรับบางคน เอาเฮ้ย wave 50เอาพอด
รู้อ่ะ
เย่จะจบแล้ว เย่จะจบแล้ว จะจบแล้วจะจบ
ทุกคนนี่คือสูตรผ่าน nightmare ของจริง
ใช่ทุกคนผ่านของจริงครับ โอเค MJ MJ Smooth toilet. You beat it.
ทุกคน
Just beat it.
ผม
Just beat it.
แล้วก็ฝากติดตาม
You better run, you better run of it.
ทุกคนที่แล้วพี่แคทเทลเขาก็มีRoblox แล้วนะทุกคน
เขารู้ต้องนานแล้ว
ไม่ลองกับเขาไม่รู้
พอดเริ่ม sell ได้ sell
ไม่ sell
เรา sell
Catch and go.
เราจะ sell แทนออกไป
ของจริงทุกคน ของจริง
ของจริงทุกคนล็อบบี้ไป ลุ้น ได้เงินเยอะเลย
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ทุกอย่าง เจอกันใหม่คลิป